สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุด เป็นหนังสือว12334 ลงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ผมได้จัดทำคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารเสริมนม นะครับ ในกรณีการปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนนะครับ ก็คือในรายละเอียดนะครับคุณผู้ชม ตามที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้แจ้งวิธีปฏิบัติการจัดทำงบประมาณ ประจำปี 2568 กรณีเงินอุดหนุนทั่วไปทางด้านการบริหารจัดการศึกษา ให้ท้องถิ่นถือปฏิบัติเพื่อจัดทำงบประมาณให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์การจัดสรร กระทรวงมหาดไทยเขาได้พิจารณาแล้วนะครับว่าเพื่อให้ท้องถิ่นบริหารจัดการงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 รายการเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารเสริมนมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะครับ ก็คือเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ล่าสุดนี้เองนะครับคุณผู้ชม เขาได้มีการอนุมัติปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอนะครับ ทั้งนี้ในการปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนเนี่ยก็มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเป็นต้นไปนะครับ เพราะนั้นมีผลแล้วนะครับตั้งแต่ 19 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา เขาจึงได้แจ้งให้จังหวัดนะครับ แจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดังนี้ 1. อาศัยอำนาจตามความในข้อ 7 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2563 และข้อ 4 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงิน พ.ศ. 2566 กำหนดแนวทางบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารเสริมนม กรณีที่ปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน รายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดที่เขาแนบมากับหนังสือฉบับนี้กันนะครับ และในข้อที่ 2 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 98 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงิน พ.ศ. 2566 อนุมัติยกเว้นให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้จ่ายจากเงินสะสม ในการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารเสริมนม กรณีปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ทั้งนี้โดยได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้างบประมาณไม่มีไม่เพียงพอเนี่ยท้องถิ่นสามารถใช้เงินสะสมได้ตาม ข้อ 89 ของระเบียบการเงิน ซึ่ง ตรงนี้นะครับรัฐมนตรีกระทรวงว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ได้อนุมัติให้สามารถยกเว้น ระเบียบดังกล่าวได้นะครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาดูเอกสารแนบหนังสือฉบับนี้ เป็นแนวทางการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารเสริมนม กรณี มีการปรับ เพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม โครงการอาหารเสริมนม นมโรงเรียนนะครับ แนบท้ายหนังสือว12334ลงวันที่27พฤศจิกายน 2567 นะครับ ข้อ 1 นะครับความเป็นมาข้อ 1.1 ก็คือหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว6912ลงวันที่28มิถุนายน 67ได้แจ้งวิธีปฏิบัติ ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี 68 ของท้องถิ่นกรณีเงินอุดหนุนทั่วไปทางด้านการศึกษาเพื่อให้ท้องถิ่นทราบและเตรียมการจัดทำงบประมาณ รายจ่ายเพื่อรองรับเงินอุดหนุนทั่วไปทางด้านการศึกษาของท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2568 ให้สอดคล้องตามหลักเกณฑ์การจัดสรรต่อไป 1.2 คณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ได้มีมติ อนุมัติให้ปรับราคากลางนะครับปรับเพิ่มราคากลาง ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอดังนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์นมเนี่ยถ้าเป็นนมโรงเรียนชนิดพาสเจอร์ไลซ์นะครับราคากลางเดิมอยู่ที่ 6.89 บาทต่อถุง 6 บาท 89 สตางค์ต่อถุงนะครับราคากลางใหม่ปรับเป็น 7 บาท 35 สตางค์ต่อถุง นมโรงเรียนชนิด UHT นะครับราคาเดิม 8 บาท 13 สตางค์ ปรับราคากลางใหม่เป็น 8 บาท 59 สตางค์ ต่อกล่องนะครับ ทั้งนี้ในการปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนมีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเป็นต้นไป สำหรับงบประมาณที่เพิ่มขึ้นมาจากการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย นะครับรวมทั้งค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น ในปีต่อไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามความเห็นชอบของสำนักงบประมาณ ในข้อที่ 2 กรอบ การดำเนินการจัดหาอาหารเสริมนมโรงเรียนเนี่ย ตามประกาศคณะกรรมการอาหารเสริมนมเพื่อเด็กและเยาวชนเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินงานโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 ประกาศณวันที่ 30 เมษายน 67 เรื่อง ข้อ 17 กำหนดให้หน่วยจัดซื้อดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ โดยใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างโดย วิธีเฉพาะเจาะจงนะครับให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจงตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างที่รัฐ ต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนพ.ศ. 2563 ได้ และในข้อ 18 กำหนดให้หน่วยจัดซื้อใช้ราคากลางตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดในคราวประชุมเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2565 กำหนดให้หน่วยจัดซื้อใช้ราคากลาง นะครับเป็นราคากลางในการจัดซื้อ ทั้งนี้ราคาดังกล่าวเป็นราคาจำหน่ายในอัตราเท่ากันทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือเปลี่ยนแปลงได้ตามมติคณะรัฐมนตรี อีกทั้งข้อ 19 กำหนดการทำสัญญาระหว่างหน่วยจัดซื้อกับผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นม ให้จัดทำสัญญาเป็นหนังสือตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐกำหนด โดยมีข้อความอันเป็นสาระสำคัญระบุให้นำประกาศฉบับนี้มาเป็นเอกสารอันเป็นส่วนหนึ่งของสัญญา และผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นมจะต้องปฏิบัติตามประกาศนี้ ดังนั้นนะครับกรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด จะทำสัญญาซื้อขายอาหารเสริมนมโรงเรียนใหม่ นะครับให้ใช้ราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนตามมติคณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 เป็นราคากลางในการจัดซื้อ ตามคำนิยามคำว่าราคากลาง วงเล็บ 6 ราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์วิธีการหรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นๆตามในมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ใช้ราคาใหม่นะครับเช่นนม โรงเรียนชนิดพาสเจอร์ไลซ์เนี่ย ราคาใหม่ก็อยู่ที่7บาท35สตางค์ต่อถุงนะครับ นมโรงเรียนชนิด UHT เนี่ย เดิม8บาท13สตางค์ก็เป็น8บาท59สตางค์ต่อกล่องนะครับให้ใช้ราคาใหม่นะครับ ข้อ 3 แนวทางการบริหารจัดการงบประมาณ ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้การบริหารจัดการงบประมาณการ เงินอุดหนุนสำหรับอาหารเสริมนมประจำปี งบประมาณ 2568 ของท้องถิ่นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องจึงกำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้นะครับ 3.1 ให้ท้องถิ่นพิจารณาแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงประมาณการรายรับ หรืองบประมาณรายจ่ายตามในข้อ 28 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณของท้องถิ่น พ.ศ. 2563 เพราะนั้นนะครับท้องถิ่นจะต้องไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายรับหรือประมาณการรายจ่ายตามข้อ 28 ประกอบหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว6354 ลงวันที่ 14 มิถุนายน 67 และหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว6912 ลงวันที่ 28 มิถุนายน 67 กรณีงบประมาณรายการเงินอุดหนุนสำหรับ สนับสนุนอาหารเสริมนมประจำปี พ.ศ. 2568 ต้องไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงประมาณการรายรับหรืองบประมาณรายจ่ายด้วยนะครับ ข้อ 3.2 ปรับแผนการใช้จ่ายงบประมาณรายการเงินอุดหนุนสำหรับ สนับสนุนอาหารเสริมนมและหรือดำเนินการโอนเงินงบประมาณมาเพิ่ม ตามในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณของท้องถิ่น พ.ศ. 2563 โดยคำนึงถึงความครอบคลุมทุกแหล่งเงิน 3.3 กรณีได้ดำเนินการตามข้อ 3.1 นะครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงแล้วนะครับ 3.2 ปรับแผนการใช้จ่ายงบประมาณ หรือโอนงบประมาณมาเพิ่มเติมเนี่ย แล้วงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารเสริมนมไม่เพียงพอ ให้ทำอย่างไรนะครับให้ดำเนินการดังนี้กไก่กรณีไม่ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้ อาจพิจารณาดำเนินการตามในข้อ 26 หรือข้อ 27 ของระเบียบ ว่าด้วยวิธีการงบประมาณโดยโอนงบประมาณของ งบประมาณรายจ่ายของท้องถิ่นที่เหลือจ่ายหรือหมดความจำเป็นหรือมีความจำเป็นน้อยกว่ามาตั้งจ่าย ขอไข่กรณีตั้งงบประมาณไว้แล้ว แต่มีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะจ่ายสำหรับ ค่าใช้จ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้นในปี 68 จากงบประมาณรายจ่ายที่จัดสรรเอาไว้แล้วให้พิจารณาปรับแผนการปฏิบัติงาน หรือแผนการใช้จ่ายงบประมาณและโอนเงินจัดสรรหรือเปลี่ยนแปลงเงินจัดสรรแล้วแต่กรณี ตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง โดยคำนึงถึงความครอบคลุมของทุกแหล่งเงิน รวมถึงพิจารณานำเงินรายได้หรือเงินสะสมมาสมทบ ในส่วนที่เพิ่มขึ้นในโอกาสแรกก่อน ทั้งนี้ให้คำนึงถึงความประหยัดคุ้มค่าผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเป็นสาระเป็นสำคัญนะครับ ข้อควาย กรณีไม่สามารถดำเนินการตามข้อกอไก่ ขอไข่ได้เนี่ยเนื่องจากมีงบประมาณไม่เพียงพอต่อการ บริหาร ท้องถิ่นอาจ พิจารณาให้เป็นไปตามในข้อ 4 หรือข้อ 89 ของระเบียบการเงิน พ.ศ. 2566 อันหนึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติยกเว้นให้ท้องถิ่นใช้จ่ายจากเงินสะสมในการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารเสริมนม กรณีปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ทั้งนี้โดยได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับ สามารถใช้เงินสะสมได้ นะครับเพราะเขาอนุมัติยกเว้นระเบียบเอาไว้แล้วนะครับใน ข้อ 89 นะครับ ข้อ 3.4 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นหน่วยรับงบประมาณนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาล ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณตามแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณปี 2568 ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงบประมาณแต่มีความจำเป็นจะต้องใช้จ่ายงบประมาณเกินกว่าที่กำหนดไว้ให้ยื่นคำขออนุมัติเงินจัดสรรต่อสำนักงบประมาณนะครับ สำหรับอบจ.และเทศบาล นะครับ ให้ยื่นคำขออนุมัติจัดสรรต่อสำนักงบประมาณตามในหนังสือสำนักงบประมาณด่วนที่สุดที่ว206ลงวันที่5กันยายน 2567 นะครับ กรณีได้ดำเนินการตามวรรคหนึ่งแล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอ และประสงค์จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณปี 68 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ตามในระเบียบ ว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นพ.ศ. 2562 ให้จังหวัดเนี่ยรวบรวมผลการใช้จ่ายงบประมาณรายการเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารเสริมนม ของท้องถิ่น นะครับของท้องถิ่นตามแบบฟอร์มที่กำหนดส่งให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและจัดส่งเอกสารภายใน 25 มกราคม 68 เพื่อเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนส่งคำขอให้สำนักงบประมาณต่อไป นะครับเพราะนั้นคุณผู้ชมครับ จะต้องมีการไปดำเนินการถ้าเป็นการทำสัญญาใหม่นะครับถ้าทำสัญญาใหม่ต้องปรับเป็นราคาใหม่เลยนะครับ นมพาสเจอไรส์ นะครับต้องปรับเป็น7บาท35สตางค์ต่อถุงนะครับ นมชนิด UHT เนี่ย8บาท59สตางค์ต่อถุง นะครับก็ต้องไปดูงบประมาณนะครับว่าตั้งเอาไว้เพียงพอหรือไม่นะครับแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงประมาณการรายรับหรืองบประมาณรายจ่ายด้วยนะครับ